แกะออกมาแล้ว หนังสือใหม่ที่เราจะอ่านวันหยุดยาวนี้ สามวัน The Why Cafe คาเฟ่สำหรับคนหลงทางนะคะ โดย คุณจอห์น สเตเลกี้เป็นผู้เขียน ธิดารัตน์เจริญชัยชนะเป็นผู้แปลค่ะ หนังสือเล่มบางๆนะไม่หนามาก ก็มีประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าหน้าแหละ นิดเดียวเอง อ่านจบอยู่แล้วจริงๆอ่ะ คืนเดียวก็จบนะ เพราะว่าตัวอักษรมันใหญ่มากเลย แล้วคำนิยมเนี่ยสุดจะเวอร์วัง นี่คือสุดยอดหนังสือ ที่ทำให้คุณใคร่ครวญชีวิต และตัวตนที่แท้จริงของคุณอย่างจริงจัง ว้าครั้นได้เริ่มอ่านแล้วคุณจะวางไม่ลง ว้า ล้ำลึก นี่คือคู่มือครอบจักรวาลสำหรับการดำรงชีวิต ว้า แล้วก็สั่งที่ Readery นะ เขาแถมสมุดโน้ตให้ด้วย เนี่ย ไม่แน่ใจว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ น่าจะเป็นการ เอ่อ ยังไม่วางตามร้านหนังสืออะ พรีออเดอร์มา ได้เร็วมากๆ ดีงาม เดี๋ยวจบแล้วจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะกะ บุยบุยกะ อ่านจบแล้วค่ะ อ่านจบในเวลา สอง ชั่วโมง กับ The Why Cafe ก็เป็นหนังสือเล่มบางอะ แล้วก็อ่านค่อนข้าง ไม่ง่ายไม่ยาก แล้วก็ อ่านไปคือคิดตามไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีเรื่อง มันมีแกนสำคัญของมันน่ะ ก็คือสามคำถามที่ ที่ ที่เขาเป็นตัวนำของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือ เหตุใด คุณจึงมาที่นี่ แล้วก็ อันนี้อันที่หนึ่งเนาะ อันที่สอง คุณ กลัว ตายไหม คุณพึงพอใจกับชีวิต หรือยังโหลายมือลายมือทุเรศมาก อ่ะ เนี่ย คือแกนของหนังสือเล่มนี้มันก็จะมีอย่างนี้แหละ แล้วก็เขาก็ใช้ตัวละคร สามสี่ คนนั่งคุยกัน ให้ตกผลึกกับคำถามเราเนี่ย ซึ่ง ถ้า ถ้ามันเป็นหนังสือ How to ทั่วไปอ่ะ จริงๆเราว่ามันมีหลายเล่มที่เขียน ออกมาแล้ว เพราะว่าหลายๆอย่างที่เราอ่านอ่ะ มันผ่านหูผ่านตามมาแล้วแหละ แต่ว่าเล่มนี้เขาเขียนเป็นการเหมือนกับ นิยายเรื่องสั้น การพูดคุย การยกตัวอย่างชีวิต แล้วก็ให้เราไปคิดเอาเอง อะไรประมาณนี้ ซึ่ง อ่านง่าย แต่เราก็มองว่าไม่ได้ว้าว พูดกันตรงๆ ไม่ได้ว้าว เพราะหลายๆอย่างก็เคยฟังด้วย เคยอ่านมาแล้วบ้าง แล้วก็เราว่าเป็นเรื่องที่รู้ๆกันอยู่ แต่ ถ้าเกิดอ่านหนังสือมาเยอะเราว่าเป็นเรื่องที่ใครๆก็คิดได้เหมือนกันเลยนะ ถ้าเขาเรียกอะไรอะ จับหลัก ของกระแสสังคม หรือว่าวิถีชีวิตตอนเนี้ยทันอะ มัน มันก็ เออ มันก็เป็นเรื่องที่เรารู้กันอยู่นี่นา แต่คนนี้เขาก็เขียนให้มันรู้สึกว่า เป็นเรื่องราว ถ้าเทียบง่ายๆนะ เราเคยอ่านอิคิไกของญี่ปุ่นอะ เอ้ยเล่มเนี้ยมันจะแอบคล้ายๆกันนิดนึงอะ แบบประมาณว่า คุณมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร อะไรประมาณ ประมาณอย่างเงี้ย พึงพอใจกับชีวิตหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย คือมันเล่าไม่ได้หรอก มันต้องอ่านเอง แต่ก็ อืม ก็ ก็ ก็โอเค นี่ใช้เวลาแบบ อ่านจบปุ๊บแล้วพูดเลยนะ มันอาจจะไม่ได้ แบบตกตะกอนอะไรมากมาย แต่ก็คือเป็นความรู้สึกแบบสดๆที่อ่านอะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ